ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว T' AIKI วันนี้ก็มาอยู่กับมังงะที่มีชื่อเรื่องว่าจุติมหาเทพเฉินวู่นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมอ่านด้วยนะครับ ผมชอบอ่านคอมโอ้ยเหี้ยลิ้นพัน ผมชอบอ่านคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจแครอทแปลมังงะกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาหรือเสียเวลาก็ไปดูกันเลย อัจฉริยะเช่นเขากลับต้องมาถูกทำร้ายด้วยฝีมือของสุนัขต่ำตมอย่างเช่นพวกเจ้าทั้งสอง ช่างน่ารังเกียจเสียจริง
ไม่ใช่เรื่องจริงนะเจ้าคะ เจ้ามันคนไร้ยางอาย เจ้ามันเป็นเพียงแค่เศษขยะไร้ค่าเพียงเท่านั้นแหละ ถึงแม้ข้าไม่เคยกลับไปที่นั่นแต่ข้าก็รู้ดี ตลอดเวลาที่ผ่านมา เจ้าไม่เคยฝึกฝนวิชาเลยแม้แต่วันเดียว เช่นนั้นแล้ว เจ้าจะกลายเป็นผู้ฝึก ศาสตร์การต่อสู้ได้อย่างไร
โอ้ ถ้าอย่างนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมา เจ้าก็รู้ดีอยู่สินะ ว่าคู่หมั้นของเจ้าผู้นี้น่ะ ถูกกระทำเช่นไรมาบ้าง เจ้าคงรู้อยู่สินะ ว่าข้าต้องถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม และเกือบตายอยู่ข้างถนนในเมืองนั้น <laughs> แต่เจ้าก็ไม่คิดที่จะช่วยเหลือข้าเลยแม้แต่น้อย มิหนำซ้ำ เจ้าก็ยังมาเสวยสุขอยู่กับคนรักใหม่ของเจ้า ที่แสนจะร่ำรวยผู้นี้อีกด้วย แหม เมื่อครั้งยังเยาว์วัย ข้าเคยคิดว่าเจ้าเป็นคนที่จริงใจกับข้ามากที่สุด ไม่นึกเลยว่าสุดท้ายแล้ว เจ้าก็เป็นเพียงแค่คนชั่วช้าที่เห็นแก่ตัว และเงินทองมากกว่าสิ่งใดเพียงเท่านั้น <laughs> ไม่นึกเลยว่าเหล่าศิษย์ที่สูงส่งนักสูงส่งหนา ของลัทธิสุริยันและจันทรา สุดท้ายแล้วเป็นเพียงแค่หญิงเลวคู่หนึ่งเท่านั้น ข้านะก็เคยคิดว่าสตรีผู้นี้ช่างสูงส่งราวกับเทพเซียนยิ่งนัก ไม่นึกเลยจริงๆ ว่าจะชั่วช้าได้ถึงขนาดนี้ ช่างเป็นบุคคลที่ ไม่ดียิ่งนัก
ผู้ใดกันที่กล่าวหาข้าเช่นนี้ ข้าได้ยินทุกสิ่งที่เจ้าพูดนะ หุบปากเสียเดี๋ยวนี้ ข้าเหวยวู่ช่วงพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะฝึกฝนวิชาให้สำเร็จ เพื่อที่จะได้เป็นผู้ฝึกฝนวิชาที่เก่งกาจเพื่อเชิดชูเกียรติและวงศ์ตระกูลของข้า แต่แล้วในขณะที่ข้ากำลังจะพยายามอย่างหนักกลับต้องมารู้ว่าคู่หมั้นของข้าเป็นเพียงแค่คนธรรมดาเพียงเท่านั้น แค่จะฝึกฝนวิชาพื้นฐานเขาก็ยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำ แล้วจะให้ข้าทำยังไงกันเล่า ข้าผิดเหรอที่ทิ้งเขาความพยายามที่ผ่านมาของข้าพวกเจ้าไม่เห็นหรืออย่างไร ข้าทำผิดมากขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นสินะ หากข้าเป็นนางเหวยวู่ช่วง ข้าคงจะทำเช่นเดียวกันกับนาง ชิงเฉินเองก็มีส่วนผิดไม่ใช่เหรอ ที่เขาเคยเป็นเพียงแค่ขยะไร้ค่ามาก่อนไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม B1 ฉันก็ว่ามันโคตรคูลๆอยู่นะ B2 เรื่องนี้มันก็คูลๆอยู่นะ แล้วเราไปเสือกเรื่องเขาทำไม ใช่ ที่เจ้าพูดมันก็ล้วนถูกต้อง ข้านะจะไม่โทษเจ้าหรอก หากไม่ใช่เพราะว่าแม้ข้าจะยินยอมยกเลิกการมั่นหมายไปแล้ว แต่เจ้าก็ยังส่งคนมาเอาชีวิตของข้า แล้วเช่นนี้พวกเจ้าจะให้ข้าให้อภัยผู้ที่คิดจะฆ่าข้าอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันได้อย่างนี้เหรอ ที่เขาว่ามาเป็นความจริงหรือไม่ จงพูดออกมา
<laughs> ท่านผู้อาวุโส ข้าไม่ได้เป็นคนทำนะเจ้าค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นฝีมือของมู่หลงเชี่ยวเจ้าค่ะ เขาต้องการที่จะจัดการลูชิงเฉิน ข้าไม่สามารถต่อต้านอะไรได้ จึงทำได้เพียงแค่ทำตามที่เขาสั่งเท่านั้น
เหวยผู้ช่วงนี่เจ้า
ข้าไม่มีอำนาจมากพอที่ต่อต้านตระกูลมู่หลง ข้าไม่มีทางเลือก
ช่างเป็นการกระทำที่ต่ำช้าเสียจริง ขับไล่เขาออกไปเสีย นี่เหวยผู้ช่วง เจ้ามันสตรีมากเล่ข้าทำทั้งหมดนี่เพื่อเจ้านะเหวยผู้ช่วง และสำหรับเจ้า พอได้แล้ว ผู้กระทำผิดก็ถูกจัดการแล้ว มิมีเรื่องอันใดที่ต้องทำการไต่สวนอีก แล้วเจ้าล่ะ เรื่องมันเป็นมาอย่างไรกันแน่เหวยวู่ช่วงกล่าวหาว่าเจ้านั้นมิสามารถฝึกวิชาอันใดได้ แต่บัดนี้เจ้ากลับสามารถฝึกศาสตร์การต่อสู้ทั้งหมดได้ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ อันตัวข้านั้นคือบุตรชายแห่งตระกูลหนึ่งแห่งชี่เหลียงเชิง น่าเสียดายที่บิดาของข้าลู่ทงเตี้ยนได้สิ้นชีพในการศึกครั้งที่สู้กับเหล่าอนารยชน โชคชะตาเล่นตลกให้ที่พักพิงหนึ่งเดียวของข้ากลับกลายเป็นผู้ที่อยากจะกำจัดข้าเสียเอง ข้าจึงไม่มีทางเลือกนอกจากทำตัวเป็นเศษขยะไร้ค่า ฝึกวิชาไม่ได้เพื่อเอาตัวรอด เหวยหู้ช่วง
ข้าไม่เคยคิดเลยว่ากาลเวลาผันเปลี่ยนไปนานหลายปีเช่นนี้ เจ้าจะกลายเป็นผู้ฝึกวิชาที่มีความสามารถ ผ่านการทดสอบเข้ามาเป็นศิษย์ของเราได้ มิหนำซ้ำยังมีทักษะอยู่ในระดับที่7เสียอีกด้วย อย่าหาว่าข้าใจร้ายเลยนะ เมื่อครั้งยังเยาว์วัยทุกการกระทำของข้า นั้นล้วนแล้วแต่ออกมาจากใจอันบริสุทธิ์ทั้งนั้น ใครจะไปรู้ล่ะว่า เมื่อพวกเราโตขึ้นตระกูลของเจ้าจะล่มสลาย ส่วนเจ้าก็จะกลายเป็นผู้ฝึกวิชาไม่ได้ ข้าจึงต้องขวนขวายหาทางรอด ข้าขอโทษนะ แต่ว่านะจิงเฉิน ถ้าหากเจ้าตกระกำลำบากแล้วก็ เจ้าสามารถขอความช่วยเหลือจากข้าได้ทุกเมื่อเลยนะ ข้าเป็นศิษย์ชั้นสูง ย่อมจะช่วยเจ้าได้สบายอยู่แล้ว
โอ้โห นี่สินะที่เขาเรียกว่าอ่อยแบบชั้นสูง ฮะ ชิงเฉินอย่างนั้นหรือ ช่างน่าสะอิดสะเอียนเสียจริงๆ มานี่นางตัวดี ไอ้คนไข้ทำอะไรกันวะกูจะหลับจะนอน ขอโทษเว้ย เอาล่ะมาต่อกัน เจ้าบอกว่าเจ้าสามารถช่วยข้าได้ทุกเรื่อง อย่างนั้นสินะ
นะนี่เจ้าจะทำอะไรข้าน่ะ พวกเราไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้หรอกนะ
มิสามารถอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าคิดเช่นนั้นจริงๆเหรอ ถ้าอย่างนั้น การที่เจ้ามาหาข้าที่ห้องในยามดึกเช่นนี้ หมายความว่าอย่างไรกัน ถ้าไม่ใช่อ่อย เจ้ามาขายพวงมาลัยหรือไง เฮ้ยอีดอก เดี๋ยวพี่ใจเย็นๆ โอเค อินไปหน่อย
ละลู่ชิงเฉินถอยออกไปนะ ข้าจะบอกอะไรให้บางอย่างนะ ความสามารถของข้าในตอนนี้น่ะ อยู่ในระดับสีม่วง แล้วข้ากำลังจะได้ขึ้นเป็นศิษย์ชั้นสูงของผู้อาวุโสระดับที่2อีกด้วย เห็นแก่ความทรงจำในวัยเยาว์ของพวกเรา ข้าจึงคิดที่จะพยายามช่วยเหลือเจ้า เท่าที่ข้าจะทำได้แล้ว เช่นนั้นแล้วเจ้าก็ยังต้องการอะไรจากข้าอีก
โห ถ้าเจ้าสีม่วงแล้ว ข้าดัดแท่งทองเลยล่ะ
นี่เจ้ารู้หรือไม่ว่าความสามารถระดับสีม่วงนั้น หมายความว่าอย่างไร อย่ามาทำตัวอวดดี เช่นนี้เลย ที่แห่งนี้ไม่ใช่เมืองเล็กๆ อย่างเมืองชีเหลียงของเจ้าหรอกนะ การที่เจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การต่อสู้ ระดับ7น่ะมิได้วิเศษวิโสอะไรเลยสักนิด นี่เขากล้าเมินเฉยต่อข้าอย่างนั้นหรือ ช่างเป็นบุคคลที่ไร้ยางอายเสียจริง แต่ก็ช่างมันเถอะ ที่เขาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขายังโกรธข้า ที่ข้าไปยกเลิกสัญญาการมั่นหมายระหว่างเราอยู่แน่ๆ แต่จะมาโทษข้าฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นี่ ผู้ใดใช้ให้เจ้าทำตัวไร้ค่าเช่นนั้น ทั้งยังพยายามจะปกปิดข้าอีกเล่า แต่ถึงกระนั้น ถ้าหากในภายภาคหน้าเขาสามารถสร้างผลงานดีๆได้แล้วก็ ข้าก็จะให้โอกาสเขา ในการกลับมามั่นหมายกับข้าอีกครั้ง บ้าจริง เจ้ายาจกคนนั้นยังไม่ตายอีกเหรอ เช่นนั้นแล้ว ข้าจะทำยังไงดีเล่า ถ้าหากเจ้านั่น หลุดพูดความจริงออกมาแล้วก็ ข้าต้องจบเหกันพอดีสิ แถมดูเหมือนว่าเหวยวู่ช่วงเองก็จะทำอะไรเขาไม่ได้เสียด้วย หีข้าจะต้องจัดการเขาและปิดปากเขาไปตลอดกาล
เจ้าคิดว่าเจ้าจะจัดการผู้ใดอย่างนั้นเหรอ
อะฮะ
นี่เจ้าคิดเหรอว่าข้าจะจับสัมผัสเจ้าไม่ได้ ถึงข้าจะไม่ได้ใส่ใจนัก แต่ว่า เจ้าต้องการจะฆ่าข้าด้วยการทำยาพิษพวกนี้อย่างนั้นสินะ สตรีที่มีจิตใจชั่วช้าและเห็นแก่ตัวเช่นเจ้า ข้าก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นเป็นครั้งแรกนี่แหละ เจ้าเป็นผู้รนหาที่ตายเองนะ จะมาโทษข้าไม่ได้หรอก
อ่ะไม่นะ
การแข่งขันในครานี้จะอยู่ในรูปแบบของการผลัดเปลี่ยนกันขึ้นไปต่อสู้บนสนาม โดยจะมีเราผู้อาวุโสเป็นผู้ตัดสินการแพ้ชนะ หากผู้ใดแพ้จะถูกปลดออกจากการแข่งขันในทันที และหากผู้ใดสามารถยืนอยู่บนสนามทั้ง9ได้จนจบการแข่งขันแล้วล่ะก็ คนผู้นั้นก็จะได้ ขึ้นเป็นเหล่าศิษย์ชั้นสูง หรือได้ขึ้นเป็นเหล่าศิษย์ชั้นแนวหน้า ของลัทธิของเรา สำหรับผู้เข้าแข่งขันในแต่ละสนาม จะแบ่งตามผลการสอบวัดพลังในครั้งที่แล้ว และในตอนนี้ก็ได้เวลาอันเหมาะสม หากผู้ใดพร้อมที่จะสู้ ก็เชิญขึ้นมายันสนามประลองของตัวเองณบัดนี้
เฮ้ยเงียบขรึมอย่างกับชายชาตรี
สำหรับวิธีของการประลองแบบหมุนเวียนนั้น ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ ไม่มีความเมตตาใดๆให้กับผู้ใดทั้งนั้น แม้จะต้องเสี่ยงชีวิต สักแค่ไหน ก็มีแต่จะต้องสู้เท่านั้น แต่ถึงกระนั้น ข้าก็ไม่เคยกลัวหรอกนะ ข้า ลูชิงเฉิน ผู้เชี่ยวชาญในด้านศาสตร์การต่อสู้ระดับ7ขอคำชี้แนะด้วย พี่ชายหรู ข้าไม่คิดว่าท่านจะสามารถเป็นคู่มือกับข้าได้หรอกนะ ข้าได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้ว และข้าก็รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ท่านต้องพบเจอเรื่องราวเช่นนี้ แต่ถึงกระนั้น ข้าก็มิคิดว่าข้าจะอ่อนข้อให้ท่านแต่อย่างใด เช่นนั้นแล้ว โปรดอย่าขึ้นมาประลองเลย ข้ามิอยากทำร้ายท่านหรอกนะ และข้าก็ขอชี้แนะท่านอะไรอย่างหนึ่งนะ ในลัทธิของเรานั้นมิอนุญาตให้พาเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเช่นนี้เข้ามาอยู่ด้วย ที่สำคัญยังเป็นเด็กผู้หญิงที่มิอาจฝึกวิชาได้เช่นนี้อีกแล้ว ก็ยิ่งแล้วใหญ่ นี่สาวน้อย ตอนนี้มีผู้คนกำลังดูถูกความสามารถของเจ้าอยู่นะ เจ้าจะทำเช่นไรกับคนพวกนี้อย่างนั้นเหรอ
เด็กผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ นี่เขาพาเด็กผู้หญิงคนอื่นมาอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอ
ฮะ ท่านผู้อาวุโสข้าไม่อยากทำร้ายเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆหรอกนะ มีหนำซ้ำ การที่ลูชิงเฉินนำผู้อื่นเข้าร่วมในการประลองถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎไม่ใช่เหรอขอรับ ทำไมข้าถึงขยับตัวไม่ได้ล่ะ ร่างกายของข้ากำลังถูกตรึงอยู่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย โดนโลลี่ต่อยเลยว่าต่อยทีเพลงดับเลย มึงต่อยขนาดนี้ฆ่ากูเลยดีกว่า ภายใต้หมวกฟางนั้นเขาคือใครกัน เขาคนนั้นคือลูฟี่เองตบมือ น้องสาวจ๊ะ น้องน่ารักมากเลย พี่ไปที่ห้องพี่ไปจ๊ะ โลลี่โลลี่โลลี่ ในสนามประลองที่ 5 ลูชิงเฉินได้ทำการใช้วิชาหุ่นเชิด ในการเข้าประลองในครั้งนี้ มิถือว่าเป็นการทำผิดกฎแต่อย่างใด เช่นนั้นแล้ว ลูชิงเฉินคือผู้ชนะ
นะนี่เขารู้จักวิชาหุ่นเชิดด้วยเหรอ
ก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจแครอทแปลมังงะกันด้วยล่ะ ไปสนับสนุนเขาด้วยนะ ตอนนี้โดนใจพี่มากเลยจ้า นั่นแหละ กูรอมาตั้ง 5 ตอนแล้วนะ หรือว่าน้อยกว่านั้น งั้นโอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย